สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์ใช่ไหมคะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยวันลอยกระทงกันนะคะ เด็กๆเคยไปลอยกระทงไหมคะ แต่วันนี้วันแรกของสัปดาห์ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัตินะคะ และความเป็นมาของวันลอยกระทงกันนะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำกิจกรรมแรกกันก่อนใช่ไหมคะ เด็กๆ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีเพลงให้เด็กๆได้ร้องด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่า เพลงลอยกระทงนะคะ ให้เด็กๆออกแบบท่าทางตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปร้องเพลง แล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เอาเลยค่ะ
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้เด็กเอามือประสานกันค่ะ ชูมือทั้งสองข้างขึ้นนะคะ อ่ะโยกไปทางซ้าย โยกไปด้านขวา อ่ะลดมือลงค่ะ ทีนี้เราจะหมุนไหล่นะคะเด็กๆหมุนไหล่ห้าครั้งค่ะนับไปด้วยนะคะหนึ่ง สองสามสี่ ห้า เอามือจับเอวค่ะเอวอยู่ไหนคะอ่าจับเอวทีนี้เราจะมาหมุนเอวนะคะหมุนเอวทั้งหมดห้าครั้งค่ะนับด้วยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามือจับเข่าค่ะเข่าตัวเองอยู่ไหนคะต่อมาเราจะมาหมุนเข่านะค หมุนเข่าทั้งหมดห้าครั้งค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ
เข้าสู่กิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะเด็กๆกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ประวัติและความเป็นมาของวันลอยกระทงนั่นเองนะคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทบทวนเพลงวันลอยกระทงกันอีกรอบนึงก่อนนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปร้องเพลงแล้วก็ทำท่าทางพร้อมๆกันอีกรอบนึงเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
หลังจากที่เด็กๆได้ร้องเพลงไปแล้วนะคะคุณครูก็มีคำถามที่จะถามเด็กๆด้วยนะคะคำถามที่หนึ่งเด็กๆรู้จักวันลอยกระทงไหมคะ คำถามที่สองนะคะเด็กๆทำอะไรบ้างในวันลอยกระทง ถ้าคนไหนเคยไปลอยกระทงก็คงจะตอบได้นะคะ คำถามที่สามนะคะเด็กๆรู้หรือไม่ว่าวันลอยกระทงมีมาตั้งแต่เมื่อใดสมัยไหนนะคะ คำถามที่สี่นะคะเด็กๆรู้หรือไม่ว่าใครเป็นคนที่ทำกระทงเป็นคนแรกคะ คำถามที่ห้าคำถามสุดท้ายนะคะเด็กๆเด็กๆบอกได้หรือไม่คะว่าทำไม เราจะต้องมีวันลอยกระทงคะเด็กๆคิดแล้วก็หาคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ประวัติและความเป็นมาของวันลอยกระทงกันนะคะเด็กๆ วันลอยกระทงนะคะเด็กๆ เป็นวันสำคัญของไทยที่ยึดถือนะคะปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะคะ และมีคนที่คิดประดิษฐ์กระทงเป็นคนแรกก็คือนางนพมาศนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะตรงกับวันเพ็ญที่มีพระจันทร์นะคะเต็มดวงตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะเดือนสิบสองซึ่งตรงกับเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปีนั่นเองค่ะซึ่งผู้คนที่จะไปลอยกระทงนะคะก็จะไปลอยเพื่อที่จะขอขมานะคะพระแม่คงคานะคะในสิ่งที่เราได้ทำให้แม่น้ำสกปรกเช่นเราอาจจะโยนขยะลงไปในแม่น้ำทำให้น้ำเน่าเสียดังนั้นนะคะวันลอยกระทงนะคะก็เป็นการ ลอยนะคะเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคานั่นเองค่ะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะคือคำว่า festival festival แปลว่าเทศกาลนั่นเองค่ะมีตัวอักษรอะไรบ้างเด็กๆสะกดเลยนะคะ F E S T I V A L อ่านว่า festival แปลว่าเทศกาลนั่นเองค่ะเราสู่กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะเด็กๆจะได้ฉีกติดปะภาพกระทงนะคะด้วยกระดาษมันปูตามจินตนาการของเด็กๆนะคะคนไหนอยากให้กระทงของตัวเองสวยแบบไหนเด็กๆก็ตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะอุปกรณ์ก็จะมีใบงานนะคะกระดาษมันปูกาวเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะและที่สำคัญเมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมตั้งชื่อผลงานทุกครั้งนะคะแล้วก็เก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็ครบทุกกิจกรรมแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ